คำว่ามาดามนะคะสำหรับเพื่อนๆแปลว่าอะไรกันบ้างคะสวัสดีนะคะทุกคนก่อนที่จะมาแปลความหมายของคำว่ามาดามนี่ขอพูดถึงต้นกล้าในเครื่องอัตโนมัตินิดนึงวันนี้นะคะมี่ตั้งใจนะคะว่าจะย้ายต้นกล้าที่อยู่ในเครื่องอัตโนมัติเนี่ยไปลงในกระถางกันค่ะดังนั้นนะคะก็จะขอย้ายต้นกล้าไปด้วยนะคะทำไปด้วยแล้วก็เมาเรื่องเกี่ยวกับมาดามไปด้วยค่ะเพื่อนๆได้คำตอบกันหรือยังคะว่าคำว่ามาดามเนี่ยแปลว่าอะไรและก็ช่วงนี้นะคะใน feed ของ TikTok เนี่ยก็จะขึ้นคำว่ามาดามมาดามอยู่เมืองไทยมาดามอยู่ต่างประเทศมาดามได้สามีจนมาดามได้สามีรวยมาดามเช่าบ้านมาดามซื้อบ้านซึ่งก็จะเป็นอะไรที่เต็ม feed ไปหมดเลยแต่ถ้าถามว่ารำคาญแล้วทำไมไม่บล็อกไปล่ะทำไมไม่เลื่อนไปล่ะเลื่อนค่ะเลื่อนผ่านถ้าอะไรที่มัน toxic มากๆนี่ก็เลื่อนผ่านแต่อันไหนที่มันดูแล้วมันตลกอะไรแบบนี้เราก็ผ่อนคลายเนาะแต่วันนี้นะคะมีเลื่อนนะคะ TikTok ผ่านแล้วมันมีคลิปวิดีโอนึงนะคะซึ่งมี่ไม่เคยเห็นเจ้าของช่องคนนี้มาก่อนนะอย่างที่บอกนะคะว่าคลิปวิดีโอไหนนะคะดูแล้วสนุกนะคะดูแล้วตลกอะไรแบบนี้แล้วบางทีดูแล้วเราได้ความรู้เราก็ดูต่อแต่มาสะดุดนะคะตรงที่เจ้าของช่องพูดคำว่ามาดามเนี่ยรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลตรงตัวนะคะว่าผู้หญิงกลางคืนผู้หญิงบาร์และเขาก็ยังเล่าอีกนะคะว่าแถบอังกฤษนะคะฝรั่งเนี่ยถ้าเรียกนะคะผู้หญิงคำว่ามาดามเนี่ยจะแปลว่าแม่เล้านะคะหรือว่าผู้หญิงในซ่องดังนั้นนะคะเขาก็เลยบอกกับทุกคนนะคะว่าอย่ามาเรียกฉันว่ามาดามนะเขาว่าความหมายอ่ะมันไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดซึ่งนี่เนี่ยก็ฟังเขาจนจบเลยแล้วก็เข้าไปดูในคอมเมนต์นะคะว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาพิมพ์ว่าอะไรซึ่งก็จะมีหลากหลายประเทศนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์เขาซึ่งนี่ก็ไล่อ่านหลายๆคอมเมนต์นะคะเจอคอมเมนต์ของคนที่อยู่ฝั่งอิตาลีเนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์นะคะพูดเอาไว้ว่าไม่นะคะทางนี้นะคะถ้าเรียกว่ามาดามเนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียกผู้หญิงที่แต่งงานแล้วหรือว่าให้เกียรติผู้หญิงซึ่งเจ้าของช่องเนี่ยก็ไปไล่ตอบนะคะตามเหตุผลเป็นบริบทนั้นเป็นบริบทนี้ตัวมี่เนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะแต่ใจตัวมี่เนี่ยอยากจะไปให้เห็นความเห็นต่างนิดซึ่งมี่เนี่ยก็ไปคอมเมนต์สั้นๆเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็รูปอีโมจิยิ้มหลังจากนั้นผ่านไปนะคะประมาณสองชั่วโมงเจ้าของช่องก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะก็จะตอบเหมือนคอมเมนต์อื่นๆนะคะว่ามันเป็นบริบทแบบนั้นมันเป็นบริบทแบบนี้ซึ่งเขานะคะก็ได้ไป search ใน Google แล้วก็ไปดูใน YouTube ไปแปลมาแล้วนะคะมันได้ความหมายแบบนี้ซึ่งมี่เนี่ยก็ตอบคอมเมนต์นะคะไปอีกนะคะตอบไปแบบมีเหตุผลนะว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเจ้าของช่องเนี่ยการที่ไปดูใน YouTube หรือว่าไปดูใน Google เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเจ้าของช่องเนี่ยไม่เคยใช้ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าวัฒนธรรมของคนประเทศนั้นน่ะจริงๆแล้วความหมายหรือว่าวัฒนธรรมอะจริงๆมันเป็นยังไงนี่ก็ยังทิ้งท้ายนะคะบอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วความหมายคำนี้ถ้าสมมติอะเจ้าของอะเจ้าของภาษาเขามาอ่านเขาเข้าใจเนี่ยเขาจะไม่พอใจเอานะคะแล้วก็มีอีโมจิยิ้มทีนี้นะคะก็จะมีคนที่อยู่แถบอังกฤษนะคะหรือว่าอยู่ฝรั่งเศสหรือว่าอยู่อิตาลีเนี่ยเข้ามากดไลค์ที่นี่พิมพ์ไปนะคะเจ้าของช่องเขาก็ยังกลับมาตอบคอมเมนต์นี่ต่ออีกนะเนี่ยแฟนเก่าเราอะเป็นคนอังกฤษแล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยเขาพูดภาษาฝรั่งเศสนะเขาบอกเราแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องไปถามเขาหรอกคือตัวเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยู่ที่นี่เราอะใช้ชีวิตจริงเรารับรู้นะคะวัฒนธรรมเขาจริงๆไม่ต้องไปถามใครนี่ยังไม่เคยไปถามสามีเลยว่าคำว่ามาดามมันหมายความว่ายังไงไม่เคยไปถามเพื่อนด้วยซ้ำเราเรียนรู้นะคะที่นี่ด้วยตัวของเราเองถ้าเจ้าของช่องเนี่ยเป็นกูรูหรือว่าเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยแล้วมาให้ข้อมูลที่มันผิดๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีกับคนไทยถูกไหมที่เราไปท้วงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเรากลัวว่าทัวร์เนี่ยจะไปลงเขาเพราะอะไรเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ที่เห็นอยู่ในคอมเมนต์นั้นน่ะมันเป็นไปในทางทิศเดียวกันแต่สุดท้ายนะคะเขาก็ไม่ได้ฟังใครเลยนะคะก็ตอบโต้คอมเมนต์ไปนี่ก็เลยตัดสินใจไปคอมเมนต์สุดท้ายนะคะว่าไปค่ะไปต่อไปให้สุดค่ะหลังจากนั้นนี่ก็โดนบล็อกเลยจ้าไม่เป็นไรนะคะเจ้าของช่องไม่ต้องลบนะคลิปนั้นไม่ต้องลบนะจ๊ะนี่อยากจะให้เก็บเอาไว้แต่ไม่เป็นไรนะนี่ save เอาไว้แล้วนะถ้าใครอยากจะดูนะเดี๋ยวมี่ส่งให้ดูจริงๆเนี่ยเราไม่ได้กวนทีนอะไรเลยนะเราก็แค่อยากจะพูดตามความจริงว่าเฮ้ยจริงๆความหมายของมันมันแปลว่าอะไรจบข่าวค่ะแยกย้าย